สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC พระเครื่องทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็พบกับโจแจน EP ที่ 30 แล้วครับผม หากพี่ๆสนใจนะครับ ชื่นชอบพระองค์ไหนขอรูปเพิ่มเติมได้ หรือโทรมาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ 0892141595 นะครับ นี้ก็มีพระมาแบ่งปันครับ ดูพระองค์แรกกันเลยนะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ พระองค์แรกนะครับ นี่ครับ เป็นพระปิดตานะครับ สายอยุธยานะครับ หรือพระปิดตาวัดบันไดนะครับ เป็นเนื้อผงคุกลักนะครับ พระองค์นี้ เนื้อหาเก่าครับ ลองหาข้อมูลดูนะครับ พระปิดตาวัดบันไดนะครับ นี่อยุธยาเนื้อผงคุกลักนะครับ พระเก่าครับ นี่ครับผม พระ สายอยุธยานะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ พระปิดตาวัดบันไดนะครับ นี่ครับ เนื้อหาเก่านะครับ พระองค์นี้หรือพระปิดตาวัดบันไดนะครับ เนื้อหาเก่า สายอยุธยานะครับ เอา400 บาทนะครับ นี่ครับผม เนื้อหาเก่ามากผงคุกลักนะครับ องค์ต่อไปนะครับ นี่ครับ เป็นสมเด็จ ก้างปลาหูใบสีครับ นี่ครับ เนื้อผงนะครับ นี่ครับ เนื้อหาเก่านะครับ สมเด็จก้างปลาหูใบสีนะครับ นี่ครับ มีทองบางๆให้เห็นนะครับ นี่ครับ เนื้อหาเก่านะ เอานี้ เอา300 บาทครับ สมเด็จหูใบสีก้างปลานะครับ นี่ด้านข้าง นี่คือด้านหลังครับ นี่ครับผม เอา300 บาทครับผม องค์ต่อไปนะครับ องค์ต่อไปเป็น นี่ครับ อันนี้พระปิดตาไม่ทราบที่นะครับ โอ้เนื้อค่อนข้างปึ๊กและเนื้อหาเก่าครับ ลองหาข้อมูลดูครับ พี่ๆท่านใดที่รู้ที่นะครับ นี่ครับ เนื้อหาเก่านะครับ พระปิดตา นี่ครับ เป็นพระปิดตาเนื้อหาเก่า เนื้อผงนะครับ นี่ครับด้านข้าง องค์พระ เนื้อหาเก่านะครับ นี่ครับ พระปิดตาเนื้อหาเก่านะครับน่าค้นหานะครับ เอา300 บาทครับผม นี่นะครับ พระปิดตา องค์ต่อไปนะครับ โอ้นี่ดีกว่าครับ เป็นพระสมเด็จที่ลึกลับนะครับ ไม่ทราบที่ นี่ครับ สมเด็จเนื้อผงครับ ข้างบนน่าจะเป็น ปกโพนะครับ ด้านข้างพระฟอร์มหนา ด้านหลังมีรอยนิ้วมือครับ ทั่วองค์เลยนะครับ ข้างหลัง นี่ครับ จะเป็นสองขอบนะครับ ลองหาข้อมูลดูนะครับ พระองค์นี้ เป็นพระที่สวยงามมาก แต่ก็ไม่ทราบ พระเกจิท่านใดนะครับ นี่ครับลองหาข้อมูลครับ เนื้อผงนะครับ เอาที่300 บาทนะครับผม สมเด็จปลกโพ3ชั้นนะครับ300 บาท แบ่งปันนะครับ องค์ต่อไปนะครับ อันนี้เป็น น่าจะเป็น พระขุนแผนนะครับ พระขุนแผนเนื้อดินนะครับ นี่นะครับ ด้านข้างครับ เนื้อดิน โหเนื้อดินแห้งนะครับ แห้งมากแล้วก็ค่อนข้างที่จะ มีอายุครับ แต่น่าจะเป็นพระเกจิแน่นอนครับ นี่ครับ ดูเนื้อหานะครับ เนื้อหาแห้งมากเก่ามากครับ นี่ครับ ดูด้านข้างนะครับ องค์ของพระ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังขององค์พระนะครับ นี่เนื้อหาแห้งๆครับ นี่ครับผม น่าจะเป็นพระเกจิครับ พระขุนแผนนี่ครับพายคู่ครับ พระเกจิ นี่ครับ เนื้อหาเก่าครับผม พระขุนแผน เนื้อดินพายคู่นะครับ เนื้อหาเก่าเอา400 บาทครับผม นี่ครับ เนื้อหาเก่าน่าค้นหานะครับ พระขุนแผนเนื้อดิน นะครับผม400 บาทครับผม องค์ต่อไปนะครับ เอานี่ครับผม นี่เป็นพระหลวงพ่อปานขี่ไก่นะครับ เนื้อดิน ด้านข้างนะครับ นี่คือด้านหลังนะครับ ขององค์พระ จะอุดผงด้วยครับ โอ้ผงอุด ทะลักทะล้นเลยนะครับ นี่ผงเยอะมากครับ เดี๋ยวให้ดู ผงนะครับ นี่ครับเป็นผง พุทธคุณนะครับ นี่ครับ พระหลวงพ่อปานขี่ไก่ครับ หางสี่เส้น นี่ครับด้านหลังครับ นี่ครับ หลวงพ่อปานขี่ไก่หางสี่เส้นนะครับ300 บาทครับผม300 บาท องค์ต่อไปนะครับ อันนี้เป็นพระขี่นกนะครับ แต่ น่าจะเป็น หลวงพ่อมุ้ยปลุกเสกนะครับ นี่ครับ ข้างหลังเป็นอย่างนี้ครับ พระ ลองหาข้อมูลดูนะครับพระองค์นี้ผมว่าได้เป็นหลวงพ่อมุ้ยปลุกเสกนะครับ ลอง search หาข้อมูลดูนะครับ พระขี่นกหลวงพ่อมุ้ย วัดดอนไร่นะครับ นี่ครับผม พระเนื้อดินเนื้อหาเก่ามากครับ ค่อนข้างมีอายุ แต่อุดผงนะครับ นี่ครับผง นี่ด้านข้างครับ ด้านหลังนะครับขององค์พระ นี่ครับ พระขี่นกนะครับ หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับ เอา300 บาทครับผม องค์ต่อไปนะครับผมนี่ครับเป็นพระขุนแผนเนื้อดินนะครับ ข้างหลังคอระฆังนะครับน่าจะเป็น หลวงพ่อคืนวัดสังโฆครับ นี่ครับเนื้อดินดินละเอียดเลยนะครับ พระขุนแผนหลวงพ่อคืนวัดสังโฆนะครับ เป็นพระเกจิสุพรรณบุรี นี่ครับ คอระฆังนะครับ คอระฆังข้างฝา นี่ครับพระเนื้อดินหลวงพ่อคืนนะครับหรือขุนแผนหลวงพ่อคืนวัดสังโฆนะครับ องค์นี้นะครับเนื้อหาเก่าเนื้อละเอียด นี่ครับผม เอา300 บาทครับผม องค์ต่อไปองค์ต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับ นี่ครับ เป็นพระร่วงเนื้อผงออกน้ำมันนะครับ ข้างหลังมียันนะครับพระน่าค้นหามากครับ พระค่อนข้างมีอายุ และพระ ดูนะครับผิวบ้านๆเลยนะครับ จะดูด้านหน้านะครับนี่ครับ บ้านไม่บ้านนะครับขี้ฝุ่นขี้หยักใยนะครับ โอ้ยเต็มไปหมดเลยนะครับนี่ครับขี้ยุงครับ ขี้แมงสาบขี้ยุงมาหมดเลยครับ นี่ครับผม นี่ขี้คราบฝุ่นครับบ้านๆเลยนะครับดูด้านข้างองค์พระนะครับ เนื้อออกจะแก่น้ำมันหน่อยนะครับนี่ครับ นี่คือด้านหลังครับด้านหลังจะมียัน นี่คือพระน่าค้นหาครับ เป็นพระร่วงนะครับ พระร่วงเนื้อผงน้ำมันนะครับ หลังยัน เอา400 บาทครับ ลองหาข้อมูลและค้นหาดูนะครับพระองค์นี้ นี่ครับผม พระไม่น่าเก๊นะครับผมดูแล้วน่าจะเป็นพระแบบ เกจิ เก่าๆครับนี่ครับพระร่วงเนื้อผงน้ำมันนะครับเอา400 บาทครับผม ต่อไปนะครับ นี่ครับเป็น หลวงปู่สุขประภามณฑลครับ เนื้อทอง ผสมหรือทองออกทองแดงๆครับนี่ครับเนื้อหาเก่าๆครับ นี่ตะไบด้านข้างครับรอยแต่ง ด้านหลังนะครับ จะมีรอยจานให้เห็นนะครับนี่ครับ ด้านข้างฝั่งนี้ก็เป็นรอยแต่งตะไบ นี่นะครับหลวงปู่สุขครับผมเนื้อทองแดงนะครับ เอา300 บาทครับผม เอาเหรียญนี้ครับ เป็นเหรียญ ที่ระลึกในงานฉลองพระบรมรูปร.5 ณ วัดป่าโมก สมุทรสงครามครับนี่เป็นเหรียญร.5นะครับวัดป่าโมกสมุทรสงครามนะครับข้างหลังเป็นเหรียญร.9นะครับ นี่นะครับ เหรียญนี้เหรียญสวยงามมากครับเลี่ยมเดิมๆเลี่ยมวินเทจเลี่ยมชาวบ้านเลยนะครับนี่ครับเหรียญ รัชกาลที่5ด้านหน้าครับ ข้างหลังเป็นรัชกาลที่9ครับ วัด ปราโมทสมุทรสงครามนะครับเหรียญนี้นะครับสวยเดิมๆ กระไหลยังให้เห็นอยู่นะครับแล้วเลี่ยมชาวบ้านครับนี่ครับผม นี่ครับเลี่ยมชาวบ้านเลยครับ เอาที่400 บาทครับเหรียญนี้ สวยๆงามๆครับ น่าใช้นะครับในหลวงรัชกาลที่5และรัชกาลที่9ครับ นี่ครับผมเอา400 บาทเท่านั้นครับ องค์ต่อไปนะครับ เอานี่ดีกว่าครับ นี่เป็นหลวงปู่สุขข้างอุนะครับ นี่นะครับ หลวงปู่สุขข้างอุ ดูครับเนื้อหาเก่าๆครับนี่ข้างอุนะครับประภามณฑลข้างอุ นี่คาบไขยังอยู่เลยนะครับ ดูนะครับด้านข้างนะครับด้านข้างเห็นไหมครับ ด้านข้างนะครับดูนะครับ นี่ครับการยุบตัวของโลหะนะครับ ด้านหลัง ยุบตัวแอ่ง นี่ครับ ตัวตัดรอยตัดนะครับผม หลวงปู่สุขประภามณฑลข้างอู่นะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญที่สวยงามมากครับ นี่ครับ ธรรมชาติขององค์พระครับนี่จะเว้าครับนี่จะยุบตัวเว้าให้เห็นเลยนะครับ นี่ครับ หลวงปู่สุขประภามณฑลข้างอุเอา400 บาทครับผม องค์ต่อไปนะครับ นี่ครับ เป็นพระหลวงพ่อปานครับพิมพ์โบราณนะครับหรือพิมพ์ชาวบ้านนะครับ ขี่ครุฑนะครับ อุดผง ด้านหลัง ดูนะครับด้านหลัง นี่ครับเม็ดกรวดเม็ดแร่โอ้โหสวยงามครับ ด้านข้างนะครับ ด้านหน้าครับ นี่ครับผม นี่คือใต้ฐานจะมีผงครับ นี่ครับ พระ หลวงพ่อปานขี่ครุฑพิมพ์ชาวบ้าน หรือพิมพ์โบราณนะครับเอา300 บาทครับผม องค์ต่อไปนะครับ นี่ครับ เป็นพระมเหสวนนะครับ พระองค์นี้เลี่ยม น่าจะเลี่ยมเงินหรือเลี่ยมทองก็ไม่แน่ใจครับ แกะทองไปขายหรือแกะเงินออกก็ไม่รู้นะครับ นี่ครับรอยเทียนยังอยู่นะครับ พระองค์นี้นะครับ เป็นพระที่ เขาเอาลวดไปถักใช้ นี่ครับ เห็นรอยคราบลวด นี่ครับคราบลวดนะครับ ถักใช้องค์นี้เป็นพระมเหสวนชินเงินนะครับ นี่ครับผม ชินเงินนะครับ นี่รอยลวดนะครับ รอยลวด จะเห็นสนิม ขึ้นอยู่นี่ครับ แล้วทีนี้เสร็จปั๊บเขาก็เอามา เลี่ยมทองนะครับ เลี่ยมทองแล้วแกะออกจากทองนะครับ นี่ก็ แบ่งพระมาให้นะครับ นี่นะครับผม อีกข้างนึงนะครับ นี่ครับ นี่เป็นรอยนี่ครับ รอยถักลวดมาสมัยโบราณเลยครับ นี่ชินเงินนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่คือพระมเหสวนนะครับ พระมเหสวนเนื้อชินเงินนะครับ เอา500 บาทนะครับ พระมเหสวนชินเงินนะครับ นี่นะครับ เนื้อหาเก่านะครับ นี่ครับเลี่ยม ใช้มานะครับ ไปครับ สมเด็จนะครับ นี่สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ ดูด้านข้างนะครับ โอ้โหด้านข้างดูมวลสารนะครับ นี่ครับ มวลสารตุบตับ เนื้อตุบตับเนื้อตุบตับ นี่ครับ ด้านหลังนะครับ องค์พระครับ นี่ครับผม ด้านข้างครับ นี่ครับ คือด้านหน้าองค์พระนะครับ นี่นะครับ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ สวยงามครับ นี่คือด้านหลังครับ ด้านข้างครับผม นี่ครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับ เอา400 บาทครับผม ต่อมานะครับ นี่ครับ เป็นสมเด็จ7 ชั้นวัดเกตนะครับ นี่น่าจะเป็นแขนกลมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ นี่ครับเนื้อหาเก่ามากครับ นี่คือด้านหลังขององค์พระนะครับ ด้านข้างนะครับ นี่นะครับ นี่คือ องค์พระนะครับ นี่ครับผม สวยๆครับ นี่ครับ ด้านข้างนะครับ นี่คือด้านหลังครับ ด้านหลังขององค์พระนะครับ นี่เนื้อ นี่นะครับ สมเด็จวัดเกตนะครับ7ชั้นนะครับ นี่ครับผม เอาที่300 บาทครับผม องค์ต่อไปนะครับ นี่ครับ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ พระองค์นี้ เขา ลงชาติแดงไว้นะครับ นี่ครับ แต่เนื้อพระนี้ค่อนข้างที่จะเก่ามากครับ นี่ครับริ้วจีวรท่านนะครับ นี่หน้าแข้งนะครับผม นี่ครับ เขาน่าจะลงทาชาติแดงไว้นะครับ นี่นะครับ ด้านข้างนะครับ นี่ครับผม ใต้ฐานนะครับ ใต้ฐานจะเห็นรอยช่อครับ นี่ครับผม นี่ครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ นี่ครับ ให้ดูกันชัดนะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม ลงชาติแดงมานะครับ บ้านๆเลยนะครับ ใต้ฐานนะครับผม นี่ครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ เอา 400 บาทครับผม นี่นะครับ นี่เป็นหลวงพ่อ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ นี่ครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ เนื้อว่านแห้งๆเลยนะครับ นี่ครับ ไม่ทราบว่าจะออกวัดไหน ไม่แน่ใจพิมพ์คล้ายๆเหมือนกับวัดควรหรือว่าพิมพ์คล้ายๆเหมือนกับ ทางเชียงใหม่ครับ วัดพระสิงห์ครับ นี่ครับ เนื้อแห้งๆครับ ถ้าเป็นวัดพระสิงห์ก็ปี06นะครับ เนี่ย นี่ครับ เนื้อว่านนะครับ ว่านแห้งๆครับ นี่ครับ พระเขาใช้มานะครับ ชาวบ้านเลยครับบ้านๆเลยข้างหลัง จะเรียบมีฟองอากาศหน่อยครับ แต่ผ้าองค์นี้นี่โอ้โหเนื้อแห้งแก๊กเลยนะครับ เป็นเนื้อว่านนะครับ นี่ครับ เนื้อว่านดูกันจะๆเลยนะครับ พระเนื้อว่านนะครับ ถ้าเป็นวัดพระสิงห์ก็โอ้โห น่าจะหลายตังค์นะครับ แต่องค์นี้เปิดแบ่งปันนะครับ เอา500 บาทครับ นี่ครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านแห้งๆนะครับ เอา500 บาทเท่านั้นครับ องค์ต่อไปนะครับ นี่ครับ เป็นพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อหาค่อนข้างเก่านะครับ นี่นะครับผม ดูด้านหลังนะครับ ดูด้านหลังของมวลสารนะครับ โอ้โห มวลสาร ดูนะครับ นี่นะครับผม ดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างนะครับโอ้โหมวลสาร โอ้ยเนื้อตุบตับครับ เนื้อแห้งๆนะครับพระสมเด็จองค์นี้นะครับ นี่ครับ พี่ๆได้มีความรู้ดูแล้วชอบนะครับ นี่ครับเหมือนจะคล้ายๆคาบขี้กู่ครับเรื่อยๆนี่ครับ เหมือนพิมพ์เหมือนวัดบาง ขุนพรหมเลยครับ เหมือนสมเด็จบางขุนพรหมเลยครับเนี่ย มีคาบขี้กุเรื่อยๆนี่ตัวตัด ตรงเลยนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ นี่ครับสวยนะครับผ้าองค์นี้ ดูนะครับ สวยมากครับแห้ง เนื้อดูแล้วสบายตาครับเอา500 บาทครับพระสมเด็จองค์นี้นะครับ นี่นะครับผม ดูอีกทีนะครับนี่ครับคาบขีกุเรื่อยๆนะครับ โอ้สวยงามมากพระองค์นี้ นี่ครับผม นี่ครับ เอา500 บาทนะครับพระสมเด็จบางขุนพรหม นี่ครับ โอ้ยเนื้อหา โอเคครับผม500 บาทครับ องค์ต่อไปนะครับ เอานี่ดีกว่าครับ นี่เป็นเหรียญหลวงปู่ชอบครับเป็นเหรียญที่สวยมากๆครับเหรียญนี้ปี18นะครับ หลวงปู่ชอบจังหวัดเลยนะครับ เป็นพระดีมีประสบการณ์นะครับ พระชุดนี้ประสบการณ์สูงมาก องค์นี้จะพิเศษหน่อยนะครับ ตอก2โค้ดนะครับอีกโค้ดนึงไม่ติดอีกโค้ดนึงติดชัดนะครับ นี่ครับจมูกโด่งๆหน้าตาคม หลวงปู่ หน้าตา สุดๆเลยครับ นี่ครับหลวงปู่หน้าตาคมชัดนะครับ นี่ครับผมเหรียญกระไหลทองนะครับ สวยเดิมๆนะครับวิ่งวิ่งเลยนะครับเลี่ยมชาวบ้านชาวบ้านนะครับ องค์นี้นะครับ พระปี18นะครับหลวงปู่ชอบ ที่ระลึกสร้างอะไรเจดีย์นะครับ นี่ครับ สองโค้ดพิเศษหน่อยนะครับองค์นี้ ขอราคานิดนึงครับเอา550ครับผม550 บาทเหรียญสวยๆพระน่าใช้พระปีประสบการณ์ครับหลวงปู่ชอบฐานสโม นะครับ องค์ต่อไปนะครับ นี่ครับเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับ เขตอุดมศักดิ์เหรียญนี้เป็นเหรียญ นี่ครับ ห่วงเชื่อมครับผม นี่ครับ ขอบน่าจะเป็นขอบกระบอกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับที่เป็นห่วงเชื่อมนะครับ ตัวหนังสือนะครับ ดูนะครับความคมของหนังสือนะครับนี่ครับ ห้องนี้ใช้มานะครับ เดี๋ยวจะให้ดูห่วงเชื่อมนะครับ ห้องนี้นี่ครับ นี่ครับห่วงเชื่อมมานะครับ นี่คือเหรียญกรมหลวงชุมพรห่วงเชื่อมนะครับ นี่ครับผม เหรียญก็ยังสภาพน่าใช้อยู่นะครับนี่ครับห่วงเชื่อม นี่ครับเหรียญกรมหลวงนะครับ เอาที่500 บาทนะครับ นี่ครับ เหรียญห่วงเชื่อมครับบ้านๆเลยนะครับ กรมหลวง ต่อไปนะครับนี่ครับเป็นหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดวัดเมืองยะลานะครับ น่าจะเป็นปี05หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ วัดเมืองยะลาลองหาข้อมูลดูนะครับพี่ๆดูหน้าตานะครับหลวง พ่อนี่ครับ เนื้อหานะครับพระองค์นี้ดูนะครับ โอ้ข้างหลัง สุดๆพระองค์นี้ น่าจะใช้มาครับดูใต้ฐานนะครับนี่ครับจะเป็นรอยรูเสียบ นี่นะครับ ลองหาข้อมูลดูนะครับหลวงปู่ทวดวัดเมืองยะลา นี่ครับ น่าจะเป็นปี05เปล่านะครับ นี่ครับเป็นพระอีกยอดนิยมนะครับ นี่ครับหลวงปู่ทวดวัดเมืองยะลานะครับ สวยเดิมๆองค์นี้ขอที่700 บาทครับผมขอราคานิดนึงนะครับ นี่ครับผม700 บาทครับพระองค์นี้หลวงปู่ทวดวัดเมืองยะลา นี่ครับ องค์สุดท้ายแล้วนะครับ ท้ายสุดสุดท้าย นี่ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้นะครับ นี่นะครับ พระองค์นี้สวยงามมากครับ ด้านหลังนะครับ นี่คือด้านข้างครับข้างๆองค์พระนี้เนี่ยจะตัดตรงครับสมเด็จบางขุนพรหม นี่ครับ พระองค์นี้จะมีคราบขี้กุนะครับคราบขี้กุเรื่อยๆให้เห็นนะครับ นี่ครับคราบกุ ธรรมชาติเลยนะครับ นี่ครับคราบกุ ดูด้านข้างนะครับ นี่ครับผม ด้านหลังนะครับด้านหลังขององค์พระนะครับ นี่ครับคราบกุธรรมชาติเลยครับ นี่ครับผม นี่คราบกุธรรมชาติเลยนะครับ ดูนะครับ พระนี้มีความแห้งครับแห้ง มีคราบกุเรื่อยๆให้เห็นตามองค์พระนะครับ นี่ตรงนี้โอ้โหชัดเลยครับนี่ นะครับ พระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้นะครับ นี่ครับสวยงามครับ นี่ครับ โอเคครับ ใครไวใครได้เลยนะครับเอาที่500 บาทครับสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้เนื้อแห้งๆเก่านะครับ นี่นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ หากพี่ๆท่านใดสนใจนะครับหรือขอรูปเพิ่มเติมได้ที่ เบอร์ 089 214 1595 ครับหรือโทรมาสอบถามก็ได้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ